ให้นางวันหมอลำมาคนละยี่สิบบาทขึ้นไป หกสิบล้านหมดเด้อเจเด้อให้เดินนำเรื่อยๆก่อนอื่นนะคะแจ่มนภาเพชรพลาญชัยขอกราบนมัสการท่านพระครูสุภจิตวิมลนะคะซึ่งโอ้ยจะมันดีเกหลายนี่แหละเพิ่นว่า เป็นข่อยให้เป็นข่อยพญาคันเป็นหมาให้เป็นหมาวัดพะนะ เดี๋ยวนี้ข่อยเป็นหมาวัด <laughs> อาศัยหลวงพ่อเพิ่นเนาะบ่มีหลวงพ่อเพิ่นเฮาก็บ่ได้มาได้ใหญ่ กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระคุณเจ้านะครับกราบนมัสการทุกรูปทุกองค์นะคะผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์กราบสวัสดีท่านคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านคุณพ่อกำนัน บ่ว่าสิเป็นพระคุณท่าน หลายๆท่านบ่ว่าสิเป็นผู้ช่วยอบตอสม แม่นบัดเอาโลดพี่น้องชาวบ้านขัดเข่าของเฮาแรงใจแจ่มนภาสามพลังสาวเพิ่นยังบ่ลืมอยู่มาฟังกังเว้นพระท่านจุใจท่านพระครูจัดให้กลางคืนวันอ่านมากลางคืนผู้งามกว่าเก่าอยู่พะนะเพิ่นว่า กลางเว้นน่ะคือจังเฒ่ากว่านี้ว่าซั่น โอ้ยเนาะตามอายุละแม่ค่อยเป็นค่อยไปมักแนวใดสั่งกันขึ้นมาก่อนฟังลำเพลินลำเดินลำเตย ฟังลำไหวอ่อย่อคู่กันสักก่อนนะคะ โอละนอ เอาล่ะกะหากว่าสาธุสาธุ สาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง สารนังคาฉามีสาธุเด้ออาหังอันวาขาคัจฉามีก็ขอถึง สารนังด้วยอาการขอจงมาเป็นที่ยังที่เพิงที่เพิงอย่างอื่นนั่นไม่มี มีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ละว่าสาธุเด้อเมตตาคุณนั่งอรหังเมตตา ละว่ามาอาอุอุอามาอิสวะสุสุสวะอิพุทธาเสโทสังวิสุโล ปุสาภูภาสังวิทาปุกายปะอาปะมจุปฏิมาสังอังสุอัสวะปัสสวะนิสาวา ละว่าสาธุเด้อคอยมาโปเก้ากุ้มกะมอมจอมขวนผู้ขาเด้อ ลำใหญ่ผ้าวานได้ใหญ่ฟองลำกายถูกป้องลองกายถูกเปลว สาธุเด้อมือสิบนิ้วผู้ขาย่อมือน้อมประนมก่อนเนื้อเจตขาข้อนบนอบน้อมไตรเงาหน่วยสามไหวพระพุทธเลิศลำประทับต่อธรรมสงฆ์คือสามองค์ไตรลักษณ์หน่วยสามงามหล่นขอให้มาสู่คำย่ำลำลิงลำขอให้มาซอยกาเวลาลองโอลำคุณมารดาแม่นเลิศลำคุณพ่อนอน้ำคุณครูบาอาจารย์ให้ซอยสู้อยู่คำหนูมาลำวันนี้ให้เสียงดีอย่าตกต่ำคุณนอปองให้ซอยคำนำอยู่ซอยสู้ลำทางใดก็ขอให้แตกอู้แตกอู้สมองเลื่อนนาทีไหลลำใสไผ่แม่นเขาถามกะยามีค่าต่างลำไปทางใดนั่นพ่อปันจันแจ้งสว่างให้คือทางขอไว้นี่ไว้กล้าทาได้โลกกับธรรมกะให้ได้กล้ากันประชันก่อนแปรร้านนี้ไว้อย่าก่อนธรรมะเลื่อนไหลป่านน้ำขั้นเขาทำให้แปลได้แนวใดไก่แมนใสปันแดนพายินท่าอยู่ไฟน้ำป่องสอยป่องสาธุเด้อยาได้ของให้ใสซองพระปานดาวพ่อปันแสงสุริยาซองแสงใสจ้ายาได้ค่าลำฟอนลำฟอนกีริยาออกท่าเอาท่าได้ไก่ได้แค้นให้มวนหูให้ซาแตกอูในหมู่มาฟังให้คนหัวคนแสวซาถึงดังตึงให้ซาไปถึงฟ้าสุขสาวสุพรรณหอมบุกลานหัวเจ้าเอ๋ยมาเฝ้ายาหนีสาธุเด้อฉันมาลำมือนี่ยาได้ตำคะแนนเสียงขอให้สูงเพียงตาลาซาไปไกลพุ่นเอาละนอวันนี้ขอให้ดีดังเด่นดังเด่นขอให้ดังดวงฟ้าสีลำฟอนอ่อนแขนอ่อนแขนสีลำฟอนอ่อนแขน เอาล่ะพี่น้องยกแรกแหกมันเป็นการไหว้อ่อย่อคู่ศิษย์น้ำพอก็น้ำคู่กี้กระปูไก่มีวาดปูศาสตร์ไก่หาเลี้ยมหาลายไหวเพื่อหยังไหวเพื่อระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นศิษย์เพิ่นสอนวิชาและความรู้ให้คุณอาจารย์คำเกืองเพิ่นก็ยังได้วาลาแจ่มนภา มีอะไรก็ ไม่เท่า มีวิชามีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน จะตกถิ่นฐานใดไม่ คอนแคนเหมือนมีเงินหมื่นเงินแสนคอยติดตัว ละว่าสาธุเด้อคุณอาจารย์คำเกิง ขอจงดลบันดาลให้แจ่มนภาน้องลำ วน คุณอาจารย์รันจวนคนมาฟังนี่น้องย่อย่องนั้นว่าดีคุณอาจารย์วาสนาเราผู้เพิ่นเขียนก่อนให้แจ่มนภา น้องมา โท สาธุเด้อให้เสียงใสห้องห้อง ให้เสียงใสดังแก้วคนฟังแล้วเปิดบ่เป็นข้าก็ย่อมือไหวตั้งท้องเทียนทูบไหวที่คุณพระเจ้าไตรเงาหน่วยสามไหวทั้งพุทธนาคน้ำพื้นแผ่นละคงคา คุณบิดามารดาพำอาจารย์เจ้ากราบทั้งคุณนางเงาธรณีพื้น แผ่นคุณอินพรหมยมแถนพร้อมพังชีนาคน้ำคุณแก้วเมขลาสาธุเด้อขอให้มาเทียมเข่าอยู่ในคิงยังกะมองขอให้มาตอมตุ่มเสียงขาทรงใส่แขนแฟนทางไกลทางไกลทางใดบ่ได้ว่ามาฟังสาวแจ่มนภาเวลาลำมัวลองฟังแล้วมวนหูมวนหูฟังแล้วมวนหู ละแม่นว่าเด้อยายเด้อยายกันพอเข้าแล้วเสาเดินเนียบเดินกันเดินสูงตำหน้าเนินคอยตำหลังพอเข้าแล้วสิย่อแขนแผ่นรอประกอบสินออกเต้นเป็นบันไม้แฟนเรียบแอนแฟนลิ้นพวงพามลำแจ่มหน้าผาลำแฟนถูกใจหรือไม่จำเอาไว้แจ่มหน้าผาน้องไว้พี่น้องไก่และไก่จำไว้สื่อเสียงการลำเลืองลำหมูลำเพื่อนอีนางเดินหาลำยำนี้หลายบ้านนานมาแล้วเวลามันเปลี่ยนเรียนลำก่อนเขาเพิ่มเสริมให้เข้มแข็งตกหน้าแรงผันเปลี่ยนพ่อสอการชะลอเวลาเปลี่ยนไปวันใหญ่ไกลมาแล้วปีหลังทางเก่าแจ่มนภาเมืองเสาคือไข่บ่มในใจบางนั้นมันห้อยอย่างพันจิตจิตนางยังพัวพันห่วงใจก่อนนั้นความฝันจะได้ไกลไปคือเมฆย่ามมาลงพัดใหญ่คือฝ่าผ่านเดือนเมฆออกแล้วจันกระซองโลกาเมฆออกแล้วจันกระซองโลกาอุปมาคือนางห่วงใจไปบางหัวใจบางมันเบาบางความเหงาความเหงาไล่ลาถิ่นลืมจอยบ่หวนชิดมวนแมงว่าอยากเอวลำก่อนคิดมวนแมงว่าอยากเอวลำก่อนเลือกผู้สอนทางลำก็บอกคือผู้เขาเอาดีได้อาศัยคู่คำเกิงเบิงไผลำอยู่หันบ่ปังเจ้าพอคู่เพราะเพิ่นหูชีวิตจิตใจมือใดสาวนางเหงาแม่นผู้เป็นเพื่อนเตือนใจน้องสาวนางตั้งไม่ตั้งหัวใจให้ชื่นขึ้นมือเป็นแผนสมมาตรแม่งขยันอ่านคำก่อนคู่เพิ่นสอนละมาพ่อคอแขนแอนเต็นเห็นแม่เจ้าลูกศิษย์คู่คำเกิงเห็นแม่เจ้าลูกศิษย์คู่คำเกิงเรียนบ่เหิงดอกเจ้ามันแข็งกล้ากว่าหินจำให้สิ้นนักแอวน้องยางกับลังในไว้เรียนสื่อเสียงความภูมิเป็นดาวรุ่งลำก่อนบุญไม่หัวใจยังปอบางบ่มีสู่ผู้สองนี่ละน้องเขาเรียกซื้อลือซ่าแก้มหน้าผ้ากาหลงหลับใส่น้ำสกุลพร้อมย้อมือน้อมท่านแฟนแน่นอังปากความหวังหมูเจ้าไก่ไก่ให้สอยเคียมือสิบนิ้วคือดังบัวตุ้มซุ่มจิตใจเทียนทองกองนางขอน้อมฟังในออมแขนคุณจงสาบกราบขอบคุณพี่น้องเหนือไตให้ซอยเคียขั้นขาได้มีสื่อเสียงดังของบังของสาวนางผู้เสียงดวงทางนี้หลายปีลำลำดีลำเก่งหลายปีลำลำดีลำเก่งจนคนซาเป่งเป่งดังกองทั่วแดนแสนบาน้องสีดังโด่งเพียงใดใจบ่เคยจองห้องจังเบิงกันละภัยไทยใช้ได้เจ้าประสงค์เอาเป็นกูให้หมูลำจึงแล้วจึงเตรียมพร้อมแต่งดองเดี๋ยวนี้น้องบ่มีดอกคนรักหัวใจของสาวนางเราสู่ดวงนางบาง มีคนจ้างกะลำไปตามศาสตร์มีคนจ้างกะลำไปตามศาสตร์วาสนาสำหรับแจ่มนภาผู้น้อยสิลำจ้างเสียงหลวงเสียงหลวงสิลำจ้างเสียงหลวง โอ้ยอ่อนซ่อนหางเครื่องข่อยอยากฟ้อนอยากเต้นแค่เย็นเย็นสักกันเด้อลูกหลาเด้อ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นตอนนี้ใบอ้อย่อคู่อยู่แนวหมอลำก่อนบ่คือหมอลำสิ่งคุณนาย ต้องแนะนำแนะนำเจ้าของสักวันก็อายเออหมอลำก่อนบ่คือหมอลำสิ่งอายใจเย็นเย็นจักหน่อยนิดหนึ่งใบอ้อย่อคู่แล้วจังยาวส่วนตัวเจ ว่างหนึ่งหันจำหน้าผ้าใบอ้อย่อคู่แล้วก่อนสิไปหนามาหลังกราบพี่พออีแม่เฮาสักวันเออกราบเทื่อนี้เป็นครั้งที่สองกราบพ่อปู่แม่ย่ากราบเจ้าปู่เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองกราบเจ้าแม่ธรณีผู้บัน